ณสถานที่จุดบันโนนล้านครับ
สามสิบ เจ็ดสิบ
ตำบลเปาะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษครับทำการจุดเป็นบังที่สองใน
อ่ะตัดราคา
รอบปี 2566 ครับทีมงานยันประเทศไทยนะครับ
คุยกัน ขึ้นสูงสูง
แม่เจ
ลงซาซา
ใหญ่ใจถึงนะครับ เมืองวารินนะครับมามือนี้มาปล่อยบั้งไฟของเป็นบังแรกนะครับ
ทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานยันประเทศไทย จงโชคดีสามสองหนึ่งไป
อ่าเอารถรถดับเพลิงเขาเตรียมไว้เด้อรถดับเพลิงเขาเตรียมไว้
อ่าขอนำ
อาการตัดสินใจนี่ถูกต้องหรือบอโมฮูนะครับ แต่ในดุลพินิจของผู้ตัดสิน ผมเบิ่งแล้วบังไฟบางนี่หางมันกระเด็นนะครับโจบังไฟแตกจะเอากันไหมพี่น้องนะครับ
อืม เอา
นะออกพี่น้องซ้ำนี่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บอได้เข้า.